สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Cryptoverse นะครับ อืมหายไปหลายวันใช่ไหมก็ มีป่วยเป็นโรคประจำถิ่นนิดหน่อย <laughs> แล้วก็เสียงก็ไอ พอพูดปุ๊บไอปั๊บพูดปุ๊บไอปั๊บก็ไม่ไหวครับก็พัก ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะก็กลับมาดูเกมกันหน่อยนึงนะครับพักหายไปหลายวันเลยนะครับผมก็ถ้าใครติดตามไลฟ์ก็จะเห็นว่านั่งเล่นตัวของ ไอ sandbox อยู่นะครับก็ทำ quest sandbox กันเกือบทุกวันนะครับใคร อยากทำก็มาครับ สามสี่ ทุ่มช่วงช่วงนั้นก็มาทำด้วยกันได้นะครับผมทุกวันเคลียร์ quest ให้ผ่านไปวันละสอง map สอง map นะเก็บเหรียญไว้นะครับเก็บแต้มตั๋วไว้นะเออ อ่ะมาอยู่เกมนี้นะครับ Cryptoverse เป็นเกมที่ตอนนี้นะครับต้องบอกกันด่วนๆเลยว่าเขายังมี land ขายกันอยู่นะครับทำไมจะต้องมาดูตัวนี้นะครับแล้วก็ทำไมถึงยังเหลืออะไรวะเนี่ยเออของดีแต่เหลือเป็นเป็นไปได้ยังไงก็ต้องพิจารณาเองนะย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเป็นเพียงคลิปอ่าบอกว่า land มีขายแล้วกันเออเพราะว่ารีวิวก็ไม่ได้รีวิวจะเยอะนะมาพูดกันเบื้องต้นเดี๋ยว ทำคลิปนานตัดต่อเยอะ ก็จะไม่ทันในการจะซื้อ land เสียเปล่าๆนะครับผม อ่ะต้องบอกว่า land ตัวนี้ไม่ได้ขายในหน้าเว็บนี้แต่เขาขายใน polkastarter polkastarter คืออะไรนะครับก็คือตัวของ launchpad ตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงระดับปรมาจารย์ตัวหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอะไรล่ะก็เพราะว่าเขาจะมีโปรเจกต์ที่ดีดีดีอ่าดีๆดังๆเข้ามาเยอะนะนะครับโปรเจกต์ที่เข้ามาก็เป็นโปรเจกต์ที่คล้ายๆว่าต้องบอกว่าเขาเลือกแล้วกันนะบอกว่าเขาเลือกโปรเจกต์ที่เอามาขายให้นะครับเอามาทำเป็น launchpad ให้นะครับคล้ายๆว่ามันอยู่มานานจนตัวดังๆดีๆเลือกจะเข้าหาเขาอะนะครับแล้วก็เขาก็มีสิทธิ์เลือกตัวที่ไม่ดีเพื่อจะไม่เอามาขายเออแบบนั้นได้ไหมนะครับก็นี่ฮะมาดูตัวเก่าๆของเขาที่เขาขายขายกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีขายรอจะขายอะไรกันก็ตามนี้นะครับนี่ที่รอขายกันอยู่เนาะ ทีนี้ ก็ ตัว Cryptoverse นะครับตัวนี้นะครับ Cryptoverse ใช้ บี ยู เอส ดี ซื้อนะเขามีการจัดกิจกรรมของตัว polkastarter ซื้อด้วยกันสามรอบนะครับหนึ่งเลยก็คือรอบของกลุ่มที่ stake เหรียญไว้อันนี้คือผ่านมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ย stage หนึ่ง stage สอง stage สามนะ stage เนี้ยก็คือเป็นกลุ่มของผู้ที่ stake เหรียญแล้วก็กลุ่มสองก็คือกลุ่มที่ร่วมกิจกรรมของเขานะครับกลุ่มสามก็ขายจนกว่าจะหมดเลยนะครับก็กลุ่มที่เพิ่งจะรู้ข่าวแล้วกัน <laughs> นะครับเพิ่งจะรู้ข่าวนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่นะครับตอนนี้ถ้าคุณจะซื้อหรืออะไรก็กดตรงนี้ได้เลยนะฮะ Join Sale นะครับผมเงินเตรียมเงินไว้นะหนึ่งร้อยแปดสิบถึง สองหมื่นห้าพัน บี ยู เอส ดี แล้วกันนะครับนี่ ตอนนี้ land เหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด land แล้วก็ตัวอื่นส่วนอื่นก็เหลืออยู่ตามนี้นะนี่เห็นไหมอันนี้ก็ ห้าพันสองร้อย บี ยู เอส ดี นะครับ small medium เล็ก giant epic นะครับใหญ่สุดคือ epic กันเลยนะ แปดหมื่นห้าพัน บี ยู เอส ดี ก็ ก่อนจะ ซื้ออะไรก็ต้องศึกษาก่อนนะเออเพราะว่ากว่าเกมมันจะออกกว่าเกมมันจะทำให้เกิดรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อีกสักพักแต่ land เนี่ยส่วนใหญ่แล้วพอขายสักพักหนึ่งก็มีระบบตลาดก็เอามาขายเอามาอะไรกันได้นะอันนี้ land ตัวนี้จะขายพอเสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ใน OpenSea นะครับน่าจะนะอันนี้ยังไม่การันตีนะครับแล้วก็จะเป็นขายใน chain ของ Polygon นะอันนี้คือที่ทราบข่าวมานะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตก็ไม่รู้นะครับอันนี้ประมาณนี้กันนะครับผมอ่ะอันนี้ถ้าสนใจจะซื้อก็ตามนี้เลยมาดูรีวิวเกี่ยวกับเกมขอดูกันแบบผ่านๆแบบรัวๆเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะไปดูในตัวของ Land Dex นะครับนี่ฮะ กดหน้านี้ก่อน Enter นะครับแปลเป็นภาษาไทยหน่อยเนาะอ่ะนี่ฮะอันนี้ก็เป็น land โซนต่างๆของเขานะ อันนี้ก็เป็นโซนที่เขาบอกว่าตัวเนี้ยจะเอาไว้ในการที่จะให้เราเนี่ยใส่ วี อาร์ แล้วก็มาอยู่เพื่อจะมาดูเขาแข่งขันเกมกันในนี้นะครับ นี่ พี วี พี Dome อ่านะครับก็อาจจะนึกถึง ที ไอ ที่เราไปนั่งดูกันเขาแข่ง ที ไอ ข้างในอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นโลกเสมือนจริงอย่างนั้นแหละต่อไป นะครับส่วนอย่างอื่นก็เป็น NFT นะครับใส่ วี อาร์ อะไรของเขานะนี่ฮะอ่านะครับประมาณนี้ดูกันไป ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็กดติดตามติดต่อไว้หน่อยนะครับกดไว้ด้วยนะครับผมทั้ง Discord ทั้ง Twitch ทั้งอะไรนี่นะฮะต่อไปมาดูในที่ดินตรงนี้นะครับนี่จะมากาวกันตรงนี้ดีกว่าว่าทำไมต้องซื้อที่ดิน ที่ดินของเขาเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ทำแบบละเอียดเชิงละเอียดเลยนะครับซอยละเอียดซอยแปลกกว่าคนอื่นคนอื่นเป็นสี่เหลี่ยมบล็อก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 แต่นี้จะเป็นเหมือนตารางที่ดินจริงๆที่ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นการจัดสรรแบบเออ ถ้าใคร ดู Container World ก็อาจจะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ มันมีความละเอียดของที่ดินอยู่นะครับเขาอาจจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ทำมาก็คือทำ มีชื่อเสียงในการทำสีอันนี้หรือเปล่า บี บี ซี แล้วก็โฟ แล้วก็ Marvel แล้วก็ Adidas เนี่ยนะ ใช่ไหม ลูปรถนะเออมันจะมีคล้ายๆอีกตัวนึงก็ตัว ที่รถสวยๆอ่ะ Cornucopia ใช่ไหมรถสวยๆแต่แบบล้ำยุคอันนั้น Cornucopia นี่แบบ คลาสสิกรวมๆกันกันย้อนล้ำยุคนะรวมๆกัน แต่นี้เป็นแบบยานอวกาศแบบล้ำยุคไปเลย อ่านะครับ อันนี้ทำรูปโปรไฟล์เราได้นะ อันนี้อาจจะเป็นอวตารนะครับ เนี่ยฮะเลือกสีสันผิวหน้าอะไรของเขาเนาะทำหน้าตาให้แปลกๆไป อ่า ตรงนี้คือ land ครับ ดูฮะ land ของเขานะครับ ที่บอกว่า หนึ่งหมื่น กว่า land ตรงเนี้ยก็น่าจะตรงนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่า Epic อะไรมันคือตรงไหนนะ แต่เนี่ย land ของเขาก็บอกประมาณนี้เลย แล้วก็แบ่งโซน land ออกเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ พี วี พี Dome ที่เอาไว้ไปให้คนมารวมกันสัญจรผ่านทางนี้ใช่ไหมเนี่ย มากันทางนี้แล้วมาทางเรือได้ไหม มาดูที่นี่เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ เวลาใน land นี้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อนาคตนะครับ พอมีคนทำเกมเข้ามาใส่ใน land เขาบอกว่า land ตอนนี้มันเหมือนกับตัวให้มองไปนะเหมือนกับ sandbox แล้วกันนะครับ ใครที่มี land ก็เอาเกมของตัวเองเนี่ยมาใส่ลงไปใน land นี้เพื่อให้คนเข้ามาเล่นนะครับ แล้วทีนี้พออะไรที่ land ไหนดังๆ ก็อาจจะมีจัดการแข่งขันปุ๊บก็จะมานั่งดูรวมกันที่นี่ใน พี วี พี Dome นะครับ แล้วก็มันก็มีการไอ้ education นี้ก็เหมือนกับอ่าเป็นจัดนิทรรศการหรือสอนการใช้ land การทำนู่นทำนี่ของในระบบเกมเขานะ ส่วนส่วนอื่นนะ Underworld อะไรพวกนี้นะก็ก็น่าจะเป็นที่ไว้ร่วมสังสรรค์เฮฮาแต่การสังสรรค์เฮฮามันสังสรรค์กันยังไงก็ไม่รู้อันนี้นะครับ เพราะมันก็มีจุดที่ไอตัว Entertainment ตรงนี้นะครับ สองจุดหนึ่งสอง ไอโดมนี่เหมือนกับฝั่งของ Entertainment นะ แต่แต่เนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น land ของเขาที่ดูแล้วมันเนี่ยฮะ เห็นไหมมันซอยซอยซอยยิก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 เล็ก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 นะ ก็ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ว่าจะเป็นยังไงอนาคตนะครับนะครับ Entertainment คือเป็นล้ำยุคเลยนะ คุณจะสังเกตเลยว่ามันออกมาแนวล้ำยุคแล้วก็นี่ฮะ โดม Underworld Underworld รวมกับโดมก็เหมือนกันเลยเมื่อกี้นะ นี่โซน Underworld นะเนี่ย ก็ land ของผู้ก่อตั้งโคโคแลน แล้วมันบอกว่ามันจะมีโซนของ สิบแปด บวกด้วยอนาคต อันนี้ก็ไม่รู้อยู่โซนไหนนะ <laughs> อ่า นี่ก็ผู้พัฒนานะครับ ก็จะสังเกตเห็นคนนี้แล้วมั้งเกี่ยวกับ เอ เอ็ม เอ หรือว่าทำอะไรหลายอย่างนะครับ ในการประชาสัมพันธ์ land ของเขาเนาะ land ราคาต่างๆที่บอกเมื่อกี้ก็คือนี่ฮะ ขนาดพื้นที่ของ land ก็คือ ห้าสิบหกคูณห้าสิบหก เมตรนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน land นะครับ ส่วน small นี่ก็ ห้าพันสองร้อย คือราคามันฉีกเยอะมากนะ มันน่าจะไต่ๆสักนิดหนึ่งนี่คือจาก หนึ่งร้อยแปด เป็น ห้าพันสองร้อย เลย แล้วก็ land ก็เหลือเยอะมากนะครับ คือเวอร์วังจริงนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ คือก็บอกว่าทีมงานของเขานี่มีประสบการณ์ในฝั่งนี้ที่เจ้าใหญ่ๆอยู่นะ แต่ก็ อันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะเขาดูสิ เอาระดับหนังฮีโร่ ดี ซี Marvel Disney นะครับ มาอยู่ใน land ตัวนี้ไม่รู้ว่าไอคนนั้นอาจจะไปทำงานอะไรในนั้นนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วก็มี Microsoft ด้วย แล้วก็มีอันนี้มัน โอ จี หรือ ซี จี ผมก็ไม่รู้ว่าโลโก้นี้นะ ก็ก็เป็นประมาณนี้นะฮะพอเหล่านั้นก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม นี่ ไม่รู้ใครเป็นใครนะ ต้องขออภัยไม่ทราบนะครับ <laughs> ก็ถ้าอยากรู้เบื้องลึกก็เอาชื่อไป search นะครับ ชื่อไป search แล้วตรงกันไหมนะครับ โอเค นี่ก็แบบเร็วๆนะครับ จะได้ไปซื้อกันทัน เดี๋ยวจะไม่ทันการศึกษาเพิ่มเติมเองด้วย แล้วก็ตัวเหรียญของมันเนี่ย เหรียญในเกมตัวเนี้ยนะ มันมีเกมตัวนี้อยู่ด้วย ถ้าคุณเอาเหรียญตัวที่หน้าเว็บของเขาไปไป search นะ เนี่ย อันเนี้ยไอตัวที่ ซี จี จี เนี่ย เอาไป search เนี่ย ผมก็เลยงงๆอยู่นะ เอาไป search ว่า ซี จี จี นะ C ซี จี จี นะครับ นี่ฮะ มันเป็น Chain Guardian นะครับ แล้ว Chain Guardian พอกดเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นอีกอีกเว็บหนึ่งเลย นี่ฮะ อ๋อ ตัวนี้ ซี จี นะ Chain Guardian ตัวนี้ใครพอจะคุ้นเกมอยู่ไหม ตรงนี้คล้ายกันเลย เหมือนเปียบนะครับ นี่ฮะ เกมมาแล้วยัง ซี จี นั่นเองนะ ไม่ใช่ โอ จี นี่ ซี จี Chain Guardian อะไรเนี่ย เขาบอก scam มีแนวโน้ม scam อ่ามีคนทำไว้ หนึ่งคนนะครับ
We did an and it's been and we get still
นี่ เอ เอ็ม เอ เหรอ
top brands big. This is like, but that's
อ่านะครับประมาณนี้
she said.
โอเค ก็ลองดูนะ มีขายแลนกันแล้วนะครับ ยังไงต้องตรวจสอบเองก่อนด้วยนะ อย่า อย่าให้ผมพูดหรือไลฟ์แล้วก็ทำให้คุณจ่ายตังค์กันง่ายๆนะครับ มันต้องลงทุน แล้วก็การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง พอมีความเสี่ยงก็ต้องศึกษาด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ จะได้ นั่งศึกษาก่อน เพราะมีอีกพันกว่าแลนนะครับ ไปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับผม